เฮียเคยเอาไปประกวดไหมครับ
อ๋อไม่ครับตัวนี้มันเป็นควายโครงสร้างครับ
ครับ
เนี่ยตอนนี้นะ เกษตรกรก็ บางคนก็เนาะนะ เขาก็ยังอาจจะว่าเออ ว่าควายงามแบบไหนเขาอาจจะ เออมองไม่ค่อย รู้ชัดเจนเนาะ
ครับ
คือนี่แหละคือควายโครงสร้าง
ไปโครงสร้าง
อย่างที่เจ้าพระยาคือควายงามครับ
ครับ
จะทำยังไงก็ มันไม่เป็นควายงามหรอกเพราะมันเป็นโครงสร้าง
ครับ
ถึงจะอัดยังไงมันก็ไม่เต็มตรงนี้ครับ
กระดูกโผล่เยอะ
กระดูกพอเยอะ
ครับ
พออัดมากๆไปมันก็จะเสียควายเราต่างหากอีกต่างหาก
ครับ
คือจะควายจะลงพุงครับ
ครับ
นี่ตรงนี้ครับ
ครับ สู้เราแบบโชว์ธรรมชาติโครงสร้างเขาดีกว่า
นี่แหละ ใช่ใช่ใช่ ตัวนี้ชื่อเจ้าพระยาครับ
เจ้าพระยา
ครับ
เขาเป็นสายไหนนะครับ
เป็นสายเออปูเสาครับแม่เขาเป็นเออสายทองสุกครับ
ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าเสา
ครับลูกเจ้าสาวเอ่อกับแม่ทองใส
ครับ แม่ทองใสนี้เป็นสายทองสุก
เป็นสายทองสุกครับ
สายทองสุกก็เป็นสายควายยักษ์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ เจ้าเสาก็เป็นพ่อพันธุ์อมตะของบิ๊กไอฟาร์ม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วเนาะก็ได้ทายาทเขาไว้ตัวหนึ่ง
ใช่เสียชีวิตแล้วครับ ตัวหนึ่งครับทายาทเขา
ตัวนี้นะครับ
ครับ
ตอนนั้นเราแบ่งมาจากของเสี่ยเบลเนาะ
ใช่เซเบลครับ
แบ่งมาจากที่ชัยนาทนะครับ
เออ ชัยนาทครับที่ฟาร์มเพชรเจ้าพระยาครับ
ผลงานในสนามประกวดก็ไม่ธรรมดา
ครับ
ในรุ่นฟันน้ำนม
ครับฟันน้ำนมนี่ก็
แชมป์
หาแชมป์
ครับ
แล้วฟัน
ห้าแชมป์เป็นฟันน้ำนมโอเพ่นเนาะฟันน้ำนมรุ่นใหญ่ห้าแชมป์
ครับ ครับ แล้วก็ ฟันคู่คือฟันน้ำนมยังไม่หักนะแต่ปีนไปสู้ฟันคู่ก็
คือฟันฟันแท้มันโผล่ขึ้นมานิดนึง
ใช่
แต่ฟันน้ำนมยังไม่หลุด
ไม่หลุดครับ
กรรมการก็บอกว่ามันขึ้นแล้วยังไงก็อ่ะขึ้นไปแล้วกันจะได้ไม่มาเบียดกับฟันน้ำนม
ใช่
แต่ว่าไปแบกอายุรุ่นฟันแท้คู่หนึ่ง
ใช่ใช่ก็ได้มาสองถ้วย
ก็ขึ้นไปรุ่นใหญ่ก็ยังได้แชมป์อยู่
ได้แชมป์อยู่ครับ
ยาควายยาวัว ตราพระราม ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยเจริญอาหาร ยาประสาทน้ำนม ตราพระราม ช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควาย ยาบำรุงครรภ์ ตราพระราม ช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้อง
เฮียสินสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนายฮ้อยครับ
ครับผมวันนี้อยู่ที่กาแฟชาวนานะครับ
ครับ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้เข้ามาหาเฮียสิน
ครับ ครับ
มี เรื่องที่จะเข้ามา คุยกับพี่น้องเรื่องพ่อพันธุ์
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
วันนี้เฮียสินจะพาชมพ่อพันธุ์
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เฮียสินก็มีพ่อพันธุ์สองตัวแล้วในฟาร์ม
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมก็จุดเริ่มต้นก็คือจากแม่พันธุ์ เยอะเนาะเฮียเนาะ
ครับเยอะครับแล้วก็ เอ่อต้องไปหาซื้อพ่อพันธุ์มาเอ่อพ่อพันธุ์ที่กาแฟชาวนาก็มี เอ่อแบบโครงสร้าง กระดูกและก็ กับควายงาม สมมุติ
คือเฮียเลือกไว้ทั้งสองแบบ
ครับ ทั้งสองแบบครับ
ก็คือตอนนี้เฮียมีพ่อพันธุ์สองตัว
ครับ ต้องพัฒนาไปด้วยกันครับควายโครงสร้างกับควายงาม
ครับ ครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของเราเลย
เราต้อง ใช่ต้องแยกกันให้ออกว่านี่คือควายโครงสร้างนี่คือควายงาม
ครับ ครับ ตอนนี้แม่พันธุ์ทั้งหมดยี่สิบกว่าตัว
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยจำเป็นต้องมีพ่อพันธุ์นะครับ แต่ว่าก็ตัวที่จะปูพื้นเลยคือพ่อพันธุ์ที่มีโครงสร้างใหญ่
โครงสร้างใหญ่คือ
ก็คือตัวนี้
คือเจ้าทองพันช่างครับ
ครับผม
ครับ
นี่คือพ่อพันธุ์ตัวแรกที่จะพาชม
ครับ
นะครับ เดี๋ยวเฮียไปยืนข้างน้องมอสก็ได้นะครับ ตอนนี้อยู่กับน้องมอดมือทองนะครับ มือน้ำประจำนะครับ ของทีมงานบุรีรัมย์
ใช่ครับ
ตัวนี้คือทองพันช่าง
ครับ
ทองพันช่างอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ทองพันช่างอายุเออสามปีหนึ่งเดือนครับ
สามปีหนึ่งเดือน
ครับ
ครับ เพิ่งครบสามปีไปหมาดๆนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เรียกว่าโครงสร้างพัฒนาการเขาก็มาเรื่อยๆนะเฮียเนาะ
ใช่ครับมาเรื่อยๆครับ
ใหญ่ขึ้นทุกรอบที่เข้ามาชมนะครับ
ใช่ครับ
เขาเป็นลูกใครนะครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกเจ้าแสนลูกยูนลาดยาวครับเป็น
ตัวนี้ได้มาจากลาดยาวเลย
ครับ
มาจากลุงยูน
ครับ เป็นควายโครงสร้างครับ ตัวนี้ครับ
เขาจะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ เพราะว่า
ใช่
มีตัวเมียเป็นสัตว์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
นะครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ เจ้าทองพันช่างเป็นลูกแสนลุงยูน แสนลุงยูนก็เป็นลูกของทองตีนโต
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือเจ้าเจ้าแสนลุงยูนเนี่ยก็คือลุงยูนแบ่งมาจากข้อกำนันโป๊ต
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับ เกิดจากข้อกำนันโป๊ตนะครับพันธุกรรมเขาก็จะชัดเจนในสายควายยักษ์
ครับ ครับครับครับ
เฮียก็เลยได้เลือกเข้ามาเป็นพ่อพันธุ์ควายยักษ์ในต้นแบบของกาแฟชาวนา
ครับ ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
ปัจจุบันสามปีสูงประมาณเท่าไหร่ครับตอนนี้
สูงร้อยหกสิบหกเลยครับ
ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบหก จุดเด่นเขาเป็นยังไงบ้างครับเข้าเข้าปีที่สาม
ครับ อันนี้มันเออโครงสร้างครับเขาเริ่มมาดีดีดีเยอะเลยครับ คือหนึ่งพวกกระดูก พวกเอ่อพวกกระดูกพวกเอ่อความลึกความหนาของเขาอะเริ่มมาครับ
ครับ
ตอนนี้เริ่มมา
โครงสร้างใหญ่
ครับใช่ใช่ใช่
แบบนี้อัดยังไงก็ไม่เต็ม
อัดยังไงก็ไม่เต็มครับนี่คือควายโครงสร้างครับใช่ใช่ครับ
เป็นควายโครงสร้างใหญ่ ครับ ตอนนี้มีเปิดผสมไหมครับตัวนี้
เปิดผสมตลอดครับตอนนี้
ตัวนี้เปิดผสมไว้ที่ราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ราคาห้าพันครับ
ห้าพันบาท รับประกัน
ใช่ครับ ครับรับประกันสองครั้งครับ
สองครั้ง ครับ ทองพันช่าง ตอนนี้ในฟาร์มของเฮียผสมไปเยอะยังครับ
ผมปูแทบหมดเลยครับตัวนี้ครับ ตอนนี้
ตัวนี้เป็นตัวปรับพื้นฐานเลย
ครับปรับพื้นฐานครับเอ่อตั้งแต่แม่ร้อยเออสี่สิบกว่า แล้วก็ร้อยห้าสิบถึงเกือบร้อยหกสิบเลยครับ
ก็คือปูปูตัวนี้เลย
ปูตัวนี้เลยครับ พอออกลูกตัวนี้ผมก็จะใส่ เจ้าพระยาคือควายงาม
อืม
คอนเซ็ปต์เราคือต้องการควายงามและใหญ่ด้วยครับ นี่แหละคอนเซ็ปต์ของเรา
อยากได้ทั้งใหญ่ทั้งงาม
ใช่ทั้งใหญ่ทั้งงามครับ
ก็ปูสายโครงสร้างไว้ก่อน
ครับใช่ครับใช่
ให้ลูกเขาออกมาถึงจะยังไม่ smooth แต่ว่าให้ได้โครงสร้างที่ใหญ่ไปก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ก็เอาทองพันชั่งมาปรับนะครับ
ใช่ครับ
พี่น้องเกษตรกรโซนบ้านเราเข้ามาผสมเยอะไหมครับเฮีย
ก็ก็เยอะครับเยอะครับ
พี่น้องก็สนใจเยอะเหมือนกัน
สนใจเยอะเหมือนกันครับ
ด้วยด้วยควายควายเหล่านะครับควายเหล่าควายโครงสร้างนะครับ
ครับควายเหล่า ครับ
ตัวนี้ก็เป็นถือว่าเป็นตัวเด่นตัวหนึ่งของลูกเจ้าแสนลุงยูน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับที่ออกมาจากคอกลุงยูน
ครับ
นะครับ
เยอะเยอะเยอะ
ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับวันนี้แต่ปกติเขาจะยืนนิ่งเลย
ปกติจะนิ่งกันนี่นะ
วันนี้ออกมาคอกคนเดียวด้วยแล้วก็เจอ
ทีนี้มันเจอเจอ เอ่อ
อ่าเจ้าพญาด้วยแล้วก็ตัวเมียเป็นสัตว์ด้วยก็จะไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับแต่ด้วยเนี่ยครับโครงสร้างเขาปีที่สามควายปีที่สามก็ร้อยหกสิบกว่าไปแล้วกำลังมาเนาะอายุเขากำลังได้
มาเยี่ยวใส่ ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับใช่ครับ
เนื้อหนังเริ่มมานะครับผลงานเขาเริ่มออกมาบ้างหรือยังครับตอนนี้
ก็มีอยู่ตัวหนึ่งครับนอกนั้นก็
ตอนนั้นเขาเขาผสมกันในฝูงตอนเด็ก
ใช่ใช่ใช่ผสมในฝูงตอนเล็กๆด้วยกัน
ๆครับก็แอบปีนกันไป
<laughs> แอบลอยกัน แอบลอยกัน
ครับก็ได้ลูกออกมา
ครับ
นะครับแต่ว่าเดี๋ยวรอดูลูกลูกชุดที่เราเอาแม่พันธุ์ใหญ่ผสมไปเลยแม่พันธุ์ทั่วๆไปที่เราจับผสมกันจริงๆก็
ใช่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 
น่าจะชัดเจน
ชัดเจนครับตอนนี้ชัดเจน
น่าจะชัดเจนนะครับ
ครับครับ
ตัวนี้เฮียเคยเอาไปประกวดไหมครับ
อ๋อไม่ครับตัวนี้มันเป็นควายโครงสร้างครับ
ครับ
เนี่ยตอนนี้นะเกษตรกรก็บางคนก็เนาะนะเขาก็ยังอาจจะว่าเออว่าควายงามแบบไหนเขาอาจจะเออมองไม่ค่อยรู้ชัดเจนเนาะ
ครับ
คือนี่แหละคือควายโครงสร้าง
ไปโครงสร้าง
อย่างที่เจ้าพระยาคือควายงามครับ
ครับ
จะทำยังไงก็มันไม่เป็นควายงามหรอกเพราะมันเป็นโครงสร้าง
ครับ
ถึงจะอัดยังไงมันก็ไม่เต็มตรงนี้ครับ
กระดูกโผล่เยอะ
กระดูกโผล่เยอะ
ครับ
พออัดมากๆไปมันก็จะเสียควายเราต่างหากอีกต่างหาก
ครับ
คือจะควายจะลงพุงครับ
ครับ
นี่ตรงนี้ครับ
ครับสู้เราแบบโชว์ธรรมชาติโครงสร้างเขาดีกว่า
นี่แหละ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ผมว่าเกษตรกรผมดูดูในการที่ว่าเข้าประกวดแล้วจะเป็นควายโครงสร้างงี้นะเกือบ
คือบางบางคนเนาะบางคนเขาเขาเขาซื้อมาคือควายโครงสร้างราคามันดีอยู่แล้ว
บางคนกับ ใช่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 
ด้วยด้วยที่ซื้อมาราคาสูงก็อาจจะอยากเอาไปประกวดบ้าง
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
แต่บางทีมันก็จะยังไม่เข้าเกณฑ์การประกวดเพราะว่าพวกเนื้อตัวพวกการเก็บรายละเอียดจะสู้ควายงามจริงๆไม่ได้
ใช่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 ครับใช่
แต่ด้วยความใหญ่ก็จะเป็นที่น่าติดตามนะครับก็จะเป็นที่น่าสนใจ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ของตัวนี้ของเฮียก็คือไม่ได้เอาเข้าไปสนาม
คือไม่เอาเข้าสนามคือเราเราเรา
ก็มีเอาไปโชว์บ้างตามงานในจังหวัดเนาะ
คือ ใช่คือเราแยกแยกถูกแล้วอยู่เราแยกแยกเออรู้แล้วว่าอันนี้คือควายโครงสร้าง
ครับ
อันนั้นคือควายงามครับ
ครับ
คือ
ก็เฮียก็ปูไว้สองอย่างก็คือตัวนี้เอาไว้ปรับโครงสร้างแม่พันธุ์
ใช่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  ใช่ใช่ใช่ครับ
โดยตรงนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าพระยา
ใช่ใช่ ใช่
เจ้าพระยานี่ก็คือเอาเข้ามาทำประกวดแบบสายสายควายงามไปเลย
คือสายควายงามไปเลยครับนั่นนะ
ตอนนี้เรียกว่าร้อนแรงมาก
ใช่ครับใช่ครับนี่แหละ
แชมป์ฟันน้ำนมแชมป์ฟันหนึ่งคู่นี่เรียกว่าหลายสนาม
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาควายงามออกมาให้ชมกันว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะเฮียเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับตัวนี้ก็จะเป็นสายโครงสร้างนะครับตัวนี้เฮียเปิดผสมอยู่
ใช่
ห้าพัน บาทนะครับก็เข็นตัวเมียมาที่ฟาร์มได้เลยที่กาแฟชาวนานะครับพิกัดอยู่ที่
ครับ เออ
บ้านอะไรนะครับ
บ้านโคกสูงอำเภอเมืองจังหวัดเออเออบ้านโคกสูงตำบลสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับผม
ครับ
ก็เข้ามาดูตัวจริงกันได้นะครับแล้วก็อยู่นี่มีแม่พันธุ์ยี่สิบกว่าตัวมีลูกๆแบ่งขายด้วยหลายตัว
ครับครับมีแบ่งขายด้วยอะไรตัว
ก็เข้ามาชมกันได้นะครับส่วนใครที่ชื่นชอบในพันธุกรรมของทองพันชั่งก็เข็นตัวเมียเข้ามาทับได้เดี๋ยวจะพาไปชมของสวยของงามนะครับเจ้าพระยา
เจ้าพระยาครับ
ครับหลังจากที่ดูพ่อพันธุ์ควายยักษ์ไปแล้วที่เรียกว่าเป็นควายโครงสร้างไปแล้วเนาะ
ครับ ครับเมื่อกี้เจ้าทองพันชั่งผ่านไปแล้วครับ
ทีนี้ ครับ ก็เดี๋ยวจะชมควายงามที่เราคัดไว้เอามาปิดในชั้นลูกของควายยักษ์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ที่เราวางแผนไว้นะครับเดี๋ยวเฮียซินจะพาชมพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งตัวนี้เรียกว่าเป็นดาวรุ่งเลยตอนนี้กำลังมาแรง
ใช่ ครับ
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับเฮีย
ตัวนี้ชื่อเจ้าพระยาครับ
เจ้าพระยา
ครับ
เขาเป็นสายไหนนะครับ
เป็นสายเออปูเสาครับแม่เขาเป็นเออสายทองสุขครับ
ตัวนี้เป็นลูกของเจ้าเสา
ครับลูกเจ้าสาวเอ่อกับแม่ทองใส
ครับแม่ทองใสนี้เป็นสายทองสุก
เป็นสายทองสุขครับ
สายทองสุกก็เป็นสายควายยักษ์
ใช่ครับใช่ครับ
ครับเจ้าเสาก็เป็นพ่อพันธุ์อมตะของบิ๊กไอฟาร์ม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วเนาะก็ได้ทายาทเขาไว้ตัวหนึ่ง
ใช่เสียชีวิตแล้วครับ ตัวหนึ่งครับทายาทเขา
ตัวนี้นะครับ
ครับ
ตอนนั้นเราแบ่งมาจากของเสี่ยเบลเนาะ
ใช่เซเบลครับเออ
แบ่งมาจากอ่าที่ชัยนาทนะครับ
ชัยนาทครับที่ฟาร์มเพชรเจ้าพระยาครับ
เพชรเจ้าพระยาชัยนาทนะครับแบ่งมาตอนอายุประมาณสัก
สิบเอ็ดเดือนครับ
อ๋อสิบเอ็ดเดือนอ๋อหย่านมแล้วตอนนั้นเนาะ
สิบเอ็ดเดือน ครับครับครับ
แบ่งมาตอนหย่านมนะครับก็มีโอกาสไปไปขึ้นไปขอแบ่งลงมาตอนนั้นก็ลักษณะเป็นไงเฮีย
แล้วตอนแรกตอนนั้นลักษณะผมเออไปดูเออจะเห็นเจ้าสาวผมชอบเจ้าสาวว่าเล็บมันชิดดี
อ๋อมีโอกาสไปชมเจ้าสาวก่อน
ครับครับเออเลยติดตามแล้วก็พอดีเห็นเออแม่ทองใสเอ๊ะลูกเออหนึ่งลูกสองลูกสามแล้วมั้งแต่ทำไมหลังเขายังตรงอยู่
ครับ ครับ
แล้วพอดีนี่ไปดูลูกเขาก็อู้ขายาวลำตัวยาวกินนะ
ครับในตอนนั้น
ทีก็เลยชอบ
ในตอนที่อายุประมาณสิบเอ็ดเดือน
อายุประมาณสิบเอ็ดเดือน
เนื้อหนังเขายังไม่ได้เห็นอะไรมากแต่ว่าด้วยอ่าแข้งขายาวลำตัวยาวหลังตรง
ครับ ใช่ครับ ใช่แล้วก็เออ
ลักษณะดี
นั่นแหละพอชอบแล้วก็ ให้นายฮ้อยร้อยล้านเนี่ยเป็นคนที่ติดต่อ
ครับ
เจรจา
วันนั้นวันนั้นมีโอกาสขึ้นไปถ่ายคลิปพอดีนะครับที่ที่ฟาร์มเสียเบลเนาะเฮียสินก็ได้ดูคลิปจากตรงนั้น
ครับครับ ใช่ดูจนตนั้นครับ
ก็เลยได้มีการปรึกษากันว่าลักษณะเป็นยังไงบ้างนะ
ใช่
ก็สรุปก็เฮียสินก็ขอแบ่งมาจากเสียเบลวันนั้นจริงๆต้องขอบคุณเสียเบลเลยวันนั้นแบ่งมาราคามิตรภาพมาก
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ครับราคาไม่แพงนะครับวันนั้นก็
ครับ ใช่ครับ
ถือว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดที่ต้องมาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะขณะนี้
ใช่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 
แต่คิดว่าเป็นควายดีตัวหนึ่งในวันนั้นนะฮะ
ใช่ ใช่
ที่ได้มีโอกาสปรึกษากัน
คือ ใช่คือผมคือดูว่าเจ้าสาวหลังเขาก็ตรง แล้วแม่ทองใสเนี่ยตัวยาวทำไมหลังตรงนะ
ครับ
แม่พันธุ์ระดับนี้แล้วทำไมหลังตรงอย่างนี้นะ
ครับ
ผมว่าลูกเขาก็ต้องดีอย่างนี้นะผมคิดในใจอย่างนี้นะ
ครับ
นี่
ก็เรามองมองดูพ่อแม่เขาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
นี่แหละ
ปัจจุบันเจ้าพระยาอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
สองปีหกเดือน
สองปีหกเดือนครับ
สองปีครึ่ง
ครับ
นะครับมาอยู่กับเราประมาณปีครึ่งได้
ครับ
นะครับมาอยู่นี่ปีครึ่งการเปลี่ยนแปลงพัฒนาการเขาเป็นไงบ้างครับ
โอ้เปลี่ยนแปลงเยอะมากครับ แบบก้าวกระโดดเลย
ครับยิ่งเลี้ยงยิ่งโตนะ
ครับยิ่งเลี้ยงยิ่งโตเลยครับ
ผลงานในสนามประกวดก็ไม่ธรรมดา
ครับ
ในรุ่นฟันน้ำนม
ครับ ฟันน้ำนมนี่ก็
แชมป์
เออห้าแชมป์
หาแชมป์
ครับ
แล้วฟัน
ห้าแชมป์เป็นฟันน้ำนมโอเพ่นเนาะฟัน
ฟันเทสหนึ่ง
ครับ
น้ำนมรุ่นใหญ่ห้าแชมป์
ครับ แล้วก็
ฟันคู่
ฟันคู่คือฟันน้ำนมยังไม่หักนะแต่ปีนไปสู้ฟันคู่ ก็
คือฟันฟันแท้มันโผล่ขึ้นมานิดนึง
ใช่
แต่ฟันน้ำนมยังไม่หลุด
มาครับ
ไม่หลุดครับ
กรรมการก็บอกว่ามันขึ้นแล้วยังไงก็อ่ะ
ปัด
ขึ้นไปแล้วกันจะได้ไม่มาเบียดกับฟันน้ำนม
ใช่
แต่ว่าไปแบกอายุรุ่นฟันแท้คู่หนึ่ง
ใช่ใช่ก็ได้มาสองถ้วย
ก็ขึ้นไปรุ่นใหญ่ก็ยังได้แชมป์อยู่
ได้แชมป์อยู่ครับ
ได้กับงานนครราชสีมาปากช่องกระบือปากไทย
ครับเป็นถ้วยถ้วยรอสิบด้วย
ใช่ถ้วยรอสิบด้วย
ครับ
แล้วก็นี่ถ้วยกระบือแห่งชาติด้วย
ครับได้ได้ได้งานใหญ่เลยก็คืองานถ้วยในหลวงรัชกาลที่สิบแล้วก็งานกระบือแห่งชาติที่บึงสามพันล่าสุด
ครับ ใช่ครับ
ในรุ่นฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ
นี่ก็เรียกว่ากำลังมาเลยอายุเขาก็ยังไม่เยอะเนาะเพิ่งสองปีครึ่ง
ครับ อายุยังน้อยอยู่
ยังยังยังเป็นอายุในรุ่นฟันน้ำนมอยู่เลยนะครับแต่ว่าก็สามารถขึ้นไปชิงชัยกับพี่ๆเขาได้ก็ถือว่าเป็นตัวเก่งตัวหนึ่งที่เฮียสินแพลนไว้ที่จะมาเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
กับแม่พันธุ์ยี่สิบกว่าตัวของเรา
ใช่ใช่ใช่ค่อย เพราะตอนนี้เราปูเจ้าทองพันช่างไปแล้ว
ครับ
ทีนี้เราก็ค่อยมา เออเอาเจ้าพญาผสมลูกเจ้าทองพันช่างโต
ครับ
ทีนี้เราอยากคือคนเสร็จเราอยากได้ควายที่ใหญ่ด้วยงามด้วย
ครับ
เออในอนาคตนะ
ครับ
พอเราตั้งใจแล้วว่า เออถ้าเราเออหวังจะไปผสมควายคนอื่นนะมัน มันเดี๋ยวติดไม่ติดเนาะ อย่างนี้นะ
ก็มันมันมี คือพอมีพ่อพันธุ์อยู่ในในมือแล้วมันสามารถที่จะ
ใช่ใช่ ปรับปรับตัวเองให้ได้
จัดการได้ง่าย
จัดการได้ง่ายครับนี่นะ
นะครับ
นี่แหละ
ก็ แผนไว้ตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ผสมยังไม่ได้เปิดผสมเนาะเจ้าพระยา
ใช่ครับใช่ครับเพราะ
ก็จะทำเนื้อทำตัวทำเข้าสนามประกวด
ใช่ใช่ใช่
มีรีดน้ำเชื้ออยู่ฟันหลุดนะครับ
ก็รอรอแบบ
ให้ฟัน
ฟันน้ำนมเขาหลุด
ให้ฟันน้ำนมหลุดคู่แรกขึ้นเต็มก่อนครับ
ครับฟันน้ำนมยังไม่หลุดแต่ฟันแท้มันแทรกขึ้นมาก็รอเฮียบอกว่ารอฟันน้ำนมหลุด
ครับ
คู่หนึ่งก่อน
ใช่ครับ
ฟันแท้คู่หนึ่งขึ้นเต็มๆก็จะรีดน้ำเชื้อ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ช่วงนี้ก็ทำเนื้อทำตัว เข้าสนามประกวด น่าจะปีนี้ทั้งปีนะเดินเดินสายก่อน
ใช่ใช่ใช่
ถึงต้นปีหน้านะครับ โอกาสก็ น่าจะได้ใช้น้ำเชื้อก่อนกับพี่น้องเกษตรกรที่ที่อยากได้พันธุกรรมของเจ้าเสาของเจ้าพระยา
อืม
แต่ว่าของเฮียก็เตรียมไว้แล้วแม่พันธุ์ที่ ลูกของทองพันช่างออกมาก็รอบ ชุดถัดไปก็จะ
จะใส่ตัวนี้หมดเลย
มามาปรับใช้เจ้าพระยาแล้วก็แม่พันธุ์ที่มีโครงสร้างใหญ่ๆ
ครับ
ที่แบบว่าใหญ่แล้วร้อยห้าสิบห้าขึ้น
ครับ
ก็ใส่ความงามของเจ้าพระยาเข้าไป
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ปรับทั้งกระดูกทั้งหลังตรงทั้งลำตัวให้มัน smooth ขึ้น
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เนี่ยครับก็เป็น เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ จะพัฒนาคู่กันระหว่างควายงามกับควายใหญ่
ใช่ครับใช่ครับผมตั้งแต่เลี้ยงควายมาผมก็ตั้งใจพูดเออว่าควายนะมันดีทุก
ควายยักษ์
เอ่อทุกตัวนั่นแหละโครงสร้างกับควายงามมันต้องพัฒนาไปด้วยกัน ผมจะพูดอย่างนี้เสมอแต่ที่ว่าคนเสร็จแล้วคือต้องการควายงามด้วยใหญ่ด้วย อนาคตนะครับ คือเราต้องการเห็นควายงามว่าไม่ต่ำกว่าร้อยเจ็ดสิบ
ให้มันแบบนิ่งๆไปเลย
ใช่นิ่งๆไปเลยครับ
ครับไม่ใช่ว่ากระโดดขึ้นกระโดดลงราคาเอ้ยให้ความสูงมันสวิงมากเท่าไหร่
พ่อพันธุ์ ใช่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  ใช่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 
ครับ
นี่แหละนี่แหละ
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเจ้าพระยานะครับ ก็ มาอยู่กับเฮียสินประมาณปีครึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากฝีมือของน้องมอดเหมือนกัน
ใช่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 
น้องมอดมือทองนะครับนี่เป็น
ครับทีมงานบุรีรัมย์ครับ
เป็นทีมงานนะครับทีมงาน
มีทีมงานครับช่วยกัน
ครับ
ที่ดูแลในการ เลี้ยงฝึกเข้าสนามประกวด
ใช่
ช่วยกันครับทีมงานที่เขียนทุกคนน้องปัด
ครับ
นั่นแหละ
ครับ
ทีมงานบุรีรัมย์ทุกคนเลยนะครับแต่ว่าน้องมอดก็จะเป็นคนดูแลพิเศษ
ใช่ ใช่ใช่
ตัวนี้ก็คือ พอพอเสร็จก็จะกลับไปประจำอยู่ที่คอกน้องมอดก็คือประคบประหงมเลย
นมอดใช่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  ใช่
จนจนประกวดเสร็จนะครับถึงจะกลับเข้ามาอยู่นี่
ก็ นั่นน่ะทีมงานบุรีรัมย์นั่นน่ะทั้งอาจารย์เขนทั้ง
ครับ
ปัด
มอด <laughs> ทั้ง
ปัดเฮียวัด
เออปัดเฮวัดอะไรช่วยกัน
พี่ตั้มพี่มี
ครับ
ที่ประสบความสำเร็จวันนี้คือทีมงานบุรีรัมย์ทั้งหมดเลยครับ
ใช่ครับก็ทีมงาน
ผมมีส่วนแค่นิดหน่อยเอง
ถือว่ามีมีความเข้มแข็งมากนะถ้า
<laughs> ใช่ใช่
ถ้าถ้าเทียบถึงทีมงานเราก็คือ ช่วยกัน
ช่วยกันครับช่วยกัน
ช่วยกันทั้งการเลี้ยงการจูงการ present ต่างๆนะครับ
ใช่ทุกอย่างครับการวางแผนอะไร
ครบเลย
ควายเราเออจะสู้เขาได้ยังไงอะไร เราต้องวางแผนครับ
ครับ
นี่แหละ
นี่นี่นี่เป็นของกลุ่มควายประกวด
ครับกลุ่มควายประกวดครับ
กลุ่มควายงามนะครับส่วนจะปรับเป็นควาย ใหญ่ควายยักษ์ในอนาคตก็อีกไม่ไกลนะครับเพราะว่าเจ้าพระยาก็ถือว่าพัฒนาการเขาก้าวกระโดด
ใช่ใช่ครับ
มาดีขึ้นทุกวัน
น้ำหนักหนึ่งตันกับ
ตอนนี้สูงเท่าไหร่นะฮะ
สูงร้อยหกสิบห้าครับ
สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักหนึ่งตันแปดสิบโลครับ
อันนี้คือวัดในงานประกวด
ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับเพิ่งสองปีครึ่งเอง น้ำหนักก็หนึ่ง หนึ่งพันแปดสิบ
ครับประมาณนี้
กิโลนะครับหนึ่งตันแปดสิบ
ก็ฝากด้วยนะครับเออเจ้าพญากับเจ้าทองพันช่างเออ ควายเออ
งานพยัก
ควายงามควายยักษ์
พัฒนา
อยู่ที่เออกาแฟชาวนาแล้วก็เอออยู่กับเออน้องมดเจ้าพญาครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวมี เจ้าเจ้าทองมาช่างเปิดผสมจริง
ครับเจ้าพญาเจ้าเออทองพันช่างเปิดผสมจริงเออ
ครับ
สองสองครั้งห้าพันครับ
ห้าพันบาท
ครับรับประกันสองครั้ง
กันให้สองครั้งนะครับ
สองรอบ
แล้วก็ ส่วนเจ้าเจ้าพญาก็ฝากเชียร์ฝากติดตามในสนามประกวด
ครับฝากติดตามในสนามประกวดครับ
ก็ยังอายุน้อยอยู่นะครับทำเนื้อทำตัวสักพักหนึ่ง
ครับ
ปีนี้ขอประกวดก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
เพื่อที่จะให้เขาได้ได้มีโอกาสในยืนในสนามประกวดอันทรงเกียรติ
ครับ
นะครับก็ถือว่ากาแฟชาวนาเป็นเป็น ฟาร์มที่ตั้งมาได้ไม่นานนะ
ครับ
ของเฮียก็ประมาณกี่ปีนะครับสามปีกว่า
สามปีกว่าครับ
สามปีกว่าก็มีแม่พันธุ์ยี่สิบกว่าตัวที่เป็นแม่พันธุ์คุณภาพนะครับ
ใช่
แม่พันธุ์เกรด
ใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบยืนพื้นเลยหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ร้อย เกือบหนึ่งร้อยหกสิบก็มีหนึ่งร้อยสี่สิบปลายๆที่ส่งลูกสวยก็มี
ใช่ครับใช่ครับ ก็มีครับครับ
นะครับก็มีแม่พันธุ์หลากหลายนะครับที่เป็นไซส์ใหญ่ๆนะครับมีพ่อพันธุ์ไว้ปรับพันธุกรรมสองตัวทั้งสายควายงามแล้วก็ควายยักษ์นะครับถ้าพี่น้องชื่นชอบอยากเข้ามาชมแม่พันธุ์ชมลูกๆขอแบ่งลูกๆไปทำ อ่าเหล่าทำสายทำพันธุ์เนาะ
ครับครับครับ
ก็เข้ามาชมได้ที่กาแฟชาวนานะครับพิกัดอยู่ที่ไหนนะครับเฮียครับ
เอ่อพิกัดอยู่ที่ว่าบ้านโคกสูง ตำบลสองห้องอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
ครับเอาง่ายๆว่าถ้ามาบุรีรัมย์หรือว่าผ่านสายยี่สิบสี่นะครับ
เออ ครับ
ก็ปักหมุดมาได้ที่กาแฟชาวนาก็คือเข้ามาถึงฟาร์มเลย
ใช่กาแฟชาวนา ใช่ครับใช่ครับ
นะครับหรือว่าถ้าอยากโทรสอบถามเฮียฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
เออศูนย์แปดสี่แปดสี่แปดแปดแปดหนึ่งแปดครับ
ครับเบอร์ตรงเฮียสินเลยนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับอยาก
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบแบบไหนเข้ามาพูดคุยกันได้เฮียมีทุกรูปแบบนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเฮียสินแล้วก็น้องมอดมากๆครับที่พาชมพ่อพันธุ์ทั้งสองตัวเลย
ครับครับ
นะครับผมขอบคุณครับ
ครับครับ